เริ่มเดาะหนึ่งสองสาม แปดเก้าสิบ สาม ห้าหก เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ไปเรื่อยครับ สองสาม ห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบอย่าเร่งจังหวะครับไม่ต้องเร่งจังหวะ หกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามไปเรื่อยครับ เจ็ดแปดเก้าแปดสิบ สองแปดสามแปดสี่แปดห้า แปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามไปเรื่อยลูก เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย สองสาม หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกสิบเจ็ดดีครับ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดไม่ต้องเร่งครับ เจ็ดสามสองไปเรื่อย ยี่สิบหก เจ็ด เก้าสี่สิบเอ็ดสองสี่สาม ไปเรื่อยครับห้า แปดเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดแปดหกเก้าเจ็ดสิบ ไปเรื่อยครับ ห้า แปด แปดสิบแปดเอ็ดสองแปดสามแปด ห้าแปดหกแปดเจ็ด เก้าเก้าสิบอย่าเร่งครับ ห้าเก้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยสองร้อย สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาอยู่ครับ ห้า แปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ไปเรื่อยครับไปเรื่อย เจ็ดสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสี่สิบดีครับดีครับ สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดแปดเก้าห้าสิบเจ็ดห้าสองห้าสามดีครับสี่ห้าห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ดไปเรื่อยครับ ห้าเจ็ดหก เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าอย่าเร่งครับแปดหกแปดเจ็ด เก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสอง ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยสามร้อยไปเรื่อยครับไปเรื่อย มีสมาธิครับมีสมาธิไปเรื่อยไปเรื่อยอย่าเร่งจังหวะอย่าเร่งจังหวะ ห้า เจ็ดยี่แปดเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองไปเรื่อยลูกไปเรื่อย แปด หนึ่ง สอง ห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ สองสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองสามแปดสี่แปดห้าแปดหก เจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบดีครับดีครับ เรื่อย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 อย่าอย่าประคองให้ได้ครับประคองให้ได้ เจ็ดแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยสี่ร้อยครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบ สองสามไปเรื่อยลูกดีแล้วดีแล้ว สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้านิ่งๆครับสามหกเจ็ด สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ดีครับดีครับเรื่อยๆ เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดไปเรื่อยลูก เก้าแปดสิบเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดไปเรื่อยครับสอง เก้าห้าเก้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยห้าร้อยไปเรื่อยครับ สี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าไปเรื่อยลูก แปดเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก แปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดไปเรื่อยลูกเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดหนึ่งสองสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามสี่ห้าเก้าหกเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยหกร้อย หกร้อยหนึ่งหกร้อยสองหกร้อยสามหกร้อยสี่หกร้อยห้าหกร้อยหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่ สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบอ่าหกร้อยหกสิบแล้วครับพอครับพอครับ โอเค
หกร้อยหกสิบครั้งสู้ต่อไปครับ เย้
โอเค จบสถิติไว้แค่นี้หกร้อยหกสิบครั้งครับ เป้าหมายเราอยู่ที่ หนึ่งพัน เดี๋ยวเราค่อยทำไปเรื่อยๆ Thank you ปราการ
Thank you.
ขอบคุณครับ